ร้านเติม Robux ที่ดีที่สุดต้องร้านนี้เลย LAWABUX มีทั้งเติมแบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server ยังมีจำหน่าย Roblox Toy Code ด้วยนะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy ก็มีให้เลือกมากมายเลย หรือว่าจะเป็น map All Star และ Anime Fighter เนี่ยก็มีทั้งบริการกดเพชรและกด game pass นะครับผม ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยครับ ปึ๊บ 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 อ้าว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูฮะดูเลือดบอส เอาละครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน map ของ Anime Dimension นะฮะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเราจะพามาดูกันนะคุณผู้ชมว่าจะทำยังไงเนี่ยให้ตัวละครเราอ่ะตีแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็โหดขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนครับผมว่าวิธีหลักๆเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ์ดนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเรื่องของการ์ดด้วยเนาะแล้วก็จะแนะนำเรื่องของ trait ตัวละครด้วยนะครับหรือว่าทางด้านของ passive ติดตัวนั่นเองนะครับรวมถึง accessory ด้วยเนาะโอเคก็อันดับแรกเลยนะจะเป็นทางด้านของการ์ดนะคุณผู้ชมเรื่องของการ์ดเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่บวก damage ของเราได้เยอะนะครับผมแต่ว่าอย่างที่ผมได้กล่าวไปในคลิปที่อธิบายเรื่องของ trait คืออะไรนะครับผมระบบ trait คืออะไรอันนั้นเนี่ยผมอธิบายไปแล้วนะว่าอ่า damage จริงๆที่คนในแบบนี้เนี่ยใช้จะเป็นประเภท critical นะครับผมจะเป็นโอกาส critical แล้วก็เรื่องของ damage คริเนาะซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยจบด่านได้ไวนะครับโอเคก็การ์ดตอนนี้เนี่ยที่ผมใช้อยู่นะคุณผู้ชมจะเป็นการ์ดใบแดงเนี่ยสามใบเลยนะครับผมแต่ว่ามันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่เรื่องของ orb นะครับผมเนี่ยฮะ orb มันบวกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถึงแม้ว่ามันจะบวกตามที่ผมแบบเอออยากได้ก็ตามนะเรามาดูกันที่ใบแรกนะคุณผู้ชมใบแรกเนี่ยเห็นไหมว่ามันลดความเสียหายบวกทองคือเกลือมากๆนะครับผมแต่ว่าที่ผมใส่เนี่ยเพราะว่ามันบวก damage แบบ critical เนี่ยเก้าเห็นไหมคุณผู้ชม เออจริงๆแล้วเนี่ยมันมีดีกว่านี้แบบเยอะมากๆนะแต่ว่าอันนี้น่าจะเกลือของผมแหละก็เลยได้แค่นี้เนาะเนี่ยมีอัตราฟื้นฟูเนาะอันนี้คือเกลือนะครับผมมีมีดีแค่อย่างเดียวเนาะคือ damage critical นะครับอย่างที่สองครับใบที่สองเนี่ยเหมือนกันเลยครับคุณผู้ชมแต่ว่าบวก damage critical เนี่ยมากกว่าเนาะแล้วก็บวกพลังโจมตีนะครับผมประมาณนี้จริงๆเรื่องของเลือดกับพลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยที่เป็น base ของ ทางด้านของตัวการ์ดเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจเท่าไหร่นะคุณผู้ชม อย่างที่ผมบอกนะเรามาสนใจพวก orb รองต่างๆนะเช่น critical โอกาส critical เนาะ สองอย่างนี้นะจะทำให้ตัวเราเนี่ยโหดขึ้นมากๆนะครับโอเคใบที่สามของผมเนี่ยก็จะบวกดีหน่อยนะคุณผู้ชมก็คือบวก damage critical เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะบวกสิบสี่เลยเนาะอันนี้เนี่ยเป็นใบที่น่าจะแรงที่สุดใน อ่าการ์ดของผมแล้วแหละนะฮะทีนี้เนี่ยเรื่องของการ์ดเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปซีเรียสมากนะครับผมถ้าเลเวลของเราเนี่ยยังไม่ถึงด่านล่าสุดเนาะแนะนำว่าให้ฟาร์มถึงด่านล่าสุดก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยมานั่งอัพการ์ดแบบเต็มๆนะครับมันจะคุ้มกว่าเนาะจะได้ไม่เสียตังค์แบบเปลืองๆด้วยเนาะเพราะว่าการ์ดด่านหลังๆเนี่ยอัพทีนึงเนี่ยเป็นแสนนะครับผม ถ้าให้เต็มใบหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสิบกว่าล้านเลยเนาะถึงจะเต็มใบหนึ่งนะต่อไปนะจะเป็นเรื่องของ trait ตัวละครนะคุณผู้ชม trait ตัวละครเนี่ยที่ผมแนะนำเลยนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ trait ไอ้นี่นะครับนี่เลยนะอ่าทางด้านของ Vicious อันนี้นะครับผม Vicious เนี่ยจะบวกทางด้านของ Critical Percent นะครับผมแล้วก็ Critical Damage เนาะซึ่งอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับผมแล้วก็ดีมากๆด้วยเนาะมันจะทำให้ boost damage ตัวละครเราเนี่ยได้สูงนะครับผมอย่างที่บางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นคลิปวิดีโอแล้วเนาะที่จะเขาเอาตัวพวกเนสโกะอย่างเงี้ยตัวที่แบบตีแรงๆเลยนะฮะแล้วก็มี trait ดีๆนะครับผมบวกกับการ์ดที่เพิ่มโอกาส critical แล้วก็เพิ่ม damage เนี่ยจะสามารถเคลียร์บอสได้แบบว่าไวมากๆนะครับผมไม่ถึงนาทีเลยเนาะบอสตายแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมทางด้านของ trait Vicious เนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะไม่ว่าจะเป็นการสุ่มแบบว่าได้ระดับ Common Uncommon อะไรอย่างงี้นะแต่ว่าถ้าได้ทางด้านของ trait อันนี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้เก็บไว้เลยเนาะประมาณนี้นะครับลองสุดท้ายนะจะเป็นทางด้านของอุปกรณ์เสริมครับคุณผู้ชมอ่าอุปกรณ์เสริมบอกเลยว่าดูเหมือนการ์ดเลยนะคุณผู้ชมให้เราเนี่ยดูนะว่าทางด้านของ Accessory อันไหนที่ drop มาเนี่ยมีบวกอะไรบ้างนะครับผมแน่นอนครับให้ดูทางด้านของโอกาส Critical แล้วก็ Critical เนาะว่าอันไหนเนี่ยบวกเยอะกว่านะครับผมอย่างอันนี้เนี่ยของผมเนี่ยมันบวกทางด้านของโอกาส Critical สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของอ่าเขาเรียกว่าอะไร buff หลักนะครับผม buff หลักเนี่ยจะบวกอย่างนี้อยู่แล้วเนาะส่วน buff รองเนี่ยครับดูค่อนข้างเกลือเลยนะคุณผู้ชมแต่ทีนี้เนี่ยผมก็ไปซื้อมาอีกอันนะครับผมทางด้านของ Accessory อันนี้เนาะเออ Accessory นี้เนี่ยสามารถหาได้จากทางด้านของตัว อ่า raid เลยนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ raid สี่ boss rush นะครับผม boss rush ก็จะอยู่ตรงนี้นะนี่เลยนะครับผมจะเป็นทางด้านของตัวนี้เนาะคุณผู้ชมอ่าพันห้านะครับผมใช้แต้มพันห้าในการแลกเนาะพวกการ mythic เนี่ยก็แลกได้นะแต่ว่าผมไม่แนะนำให้แลกเท่าไหร่นะครับผมแลกเป็นตัวละครจะดีกว่าเนาะโอเคซึ่ง accessory อันนี้ของผมเนี่ยนะครับมันจะบวกโอกาส critical สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเนี่ยแล้วก็บวกโอกาสแบบ critical อีกแล้วนะฮะอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็บวก damage critical ครับสิบสี่นะคืออันนี้เนี่ยน่าจะเป็น accessory ที่ดีที่สุดของผมแล้วแหละนะฮะก็ตอนนี้เนี่ย damage โดยรวมของผมนะครับผมจะพามาดูกันนะนี่เลยนะโอกาส critical ของผมเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสอง นะครับผมส่วน damage แบบ critical เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบสอง นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหลายคนเลยเนาะที่เขาไปไกลกว่านี้อีกนะก็สุ่มได้ของดีๆไม่เกลือเท่าไหร่เนาะก็ damage เนี่ยจะ boost ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่นี้ผมคิดว่าก็น่าจะดีที่สุดสำหรับผมนะตอนนี้แล้วแหละนะโอเคส่วนอย่างสุดท้ายครับคุณผู้ชมมันอาจจะ ดูไม่ช่วยมากเท่าไหร่เนาะแต่ว่าผมมองว่ามันก็ช่วยได้เยอะเลยนะจะเป็นทางด้านของตัวละครนั่นเองนะครับผมตัวละครเนี่ยก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกสถานการณ์แล้วก็ถูกด่านด้วยเนาะอย่างประเภทที่ลง boss rush อย่างเงี้ย boss rush แล้วก็ทางด้านของตัว raid เนี่ยก็เอาเป็นพวกเนซึโกะเอออะไรอย่างงี้เนซึโกะโกโจนะครับผมตัวที่มี skill ตีบอสแรงๆเนาะก็จะทำให้เราทำ damage จากตัวบอสเนี่ยได้มากนะครับส่วนตัวละครที่จบด่านไวตีแรงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกโยริจิโคคุชิโบอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็จะเป็นตัวละครที่ทำให้เราเนี่ยจบด่านได้ไวนะครับแล้วก็บอกก่อนนะว่าเรื่องของ buff critical เนี่ยแล้วก็โอกาส critical เนี่ยใช้ได้กับทุกตัวละครแล้วก็ทุกสถานการณ์เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์ด่านหรือว่าลงบอสต่างๆเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองลงบอสให้ดูนะคุณผู้ชม อ่าเอาเป็นเนซุโกะขึ้นข้างบนเลยแล้วกันนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็เอาโยริไม่ใช่โยริจิสิโคคุชิโบเนาะเอาไว้สองโยริจิสามนะครับเปลี่ยนดีกว่าเอาเป็นโกโจดีกว่าเออโยริจิ ulti มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะโกโจน่าจะดีกว่าเนาะก็ boss rush อันนี้ผมยังไม่ได้เข้าเลยเนาะเรามาเข้าซะหน่อยดีกว่ารู้สึกว่าก่อนอันนี้ที่ผมลงทางด้านของ boss rush เนี่ยผมจะ จบตอนประมาณสองนาทีนะคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะจบกี่นาทีเรามาดูกันนะครับผมโอเคปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ้าว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูฮะดูเลือดบอส <laughs> ไปผ่านตัวแรกอื้อโอ้ยไม่ตายอืมนี่ฮะ damage critical คือแบบแรงมากๆนะคุณผู้ชมแล้วก็บวกกับ skill ของเนซุโกะเนี่ยที่อ่ามันแรงอยู่แล้วนะฮะแล้วพอมีโอกาสคริเข้ามาอีกนะฮะก็น่าสั่นเลยนะอันนี้มันก็จะช้านิดนึงนะคุณผู้ชมตรงที่อ่าเราไม่มี skill ulti เนาะ ปึ๊บอ่าโอกาสติดคีเนี่ยเราน้อยเนี่ยมันก็จะทำให้จบด่านกับค่ามอนเนี่ยยากด้วยนะ นี่ฮะแต่ถ้าคีทีก็คือแบบเหมือนใช้ skill สามสี่ ครั้งเลยนะ นี่ฮะโอเคก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะฮะกิลกาเมส อืมกิลกาเมส ว้าหลบไม่ได้ไม่นะจะตายแล้วอันนี้คือแบบผมไม่ได้แบบตั้งใจหลบเลยนะผู้ชมคือยัดบอสอย่างเดียวเลยนะ นี่ครับอืม อืม ฮึบ โอเครอบนี้แหละบอสน่าจะตายแล้วนะฮะอัดไปเลยครับอืออือ อือ เรียบร้อยอ่าก็จะอยู่ที่หนึ่งนาทีสี่สิบเนาะจริงๆแล้วเนี่ยมันผมเคยทำไวกว่านี้นะคุณผู้ชมแต่ว่า อันนี้เนี่ยมันติดตรงที่อ่าโอกาสคีของรอบนี้เนี่ยน้อยด้วยนะครับผมก็อย่างที่ผมกล่าวไปนะว่ามีอีกหลายคนเลยนะที่สามารถทำได้ไวกว่านี้นะครับผมแล้วก็ damage ได้แรงกว่านี้เนาะก็อยู่ที่ buff รองของการ์ดเราเนาะว่ามันบวกอะไรนะครับผมถ้าคนที่บวกโอกาสคีเยอะเนี่ยก็ดีนะครับผมแล้วก็แนะนำว่าความสำคัญเนี่ยให้ลงไปที่ อ่าโอกาสคีเนี่ยจะดีกว่าเนาะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าสมมติว่า damage คีเราแรงมากๆเนี่ยนะครับผมแต่ว่ามันไม่ติดคีเลยเนี่ยก็จะแย่มากๆนะครับผมเอาให้อยู่สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือโหดแล้วนะครับผมแต่เรื่องโอกาสคีเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องไปหาเพิ่มเหมือนกันเนาะเพราะว่ายังน้อยอยู่นะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้ละกันนะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องของอ่าวิธีการทำยังไงให้ตัวละครเนี่ยเราตีแรงขึ้นโหดขึ้นนะครับผมก็แนะนำพวกการ์ดแล้วก็อะไรต่างๆไปด้วยเนาะเอาละก็เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมมีอะไรสามารถคุยคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีนะครับ